สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับ พบพ้อช่องบ่าวตั้มเอสโซอีกคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวตั้มพาพี่น้องมาเบิ่งมาสู่บ่าวตั้มกินนะครับ ได้ต้มปลา ได้ปลาตะเพียนน้อยนะครับ ที่ว่าไปตกเบ็ดมานะครับ แช่ตู้เย็นไว้ 2 มื้อแล้ว แซ่บๆ นำกันโลดพี่น้อง โอ้ ฮ้อนๆ กับข้าวสวยฮ้อนๆ ครับ ข้าวสวยบ้านกันนี่แหละ มา มาแซ่บๆ นำกันโลดพี่น้อง นี่ปลาตัวใหญ่ ตัวส่ำนี้แหละครับ พอได้ต้ม ตัวใหญ่หลายก้างก็หลายครับ แกงใส่ผักขะแยงครับ อย่างหอม ผักขะแยงอะ แซ่บนำกันเด้อพี่น้อง นี่ โอ้ สุดยอด สุดๆ มา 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 แซ่บเหมือนกันพี่น้อง กลมกล่อมครับ หอมผักขะแยงครับ นี่ผักขะแยง แกงคือไทบ้านเฮาเลยครับ คันหน้าดำนานะครับ มันจะมี หน้าเฮ็ดนานะครับ มันจะมีผักขะแยง เนื้อปลา โอ้ อย่างหวานอ่ะ